มีภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองนำกำลังบุกไปตรวจค้นคาราโอเกะย่านถนนลาดปลาเค้าเขตบางเขนกรุงเทพมหานครหลังจากสืบทราบว่ามีการลักลอบให้เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีค้าประเวณี จากการตรวจค้นภายในร้านพบพนักงาน 3 คนในขณะกำลังให้บริการลูกค้าอยู่ภายในร้านมีนางสาวจุฑารัตน์อายุ 33 ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะไม่ไกลกันจากร้านคาราโอเกะนะคะ เป็นหอพักอยู่ในซอยลาดปลาเค้า 75 ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปบุกค้นตรวจห้องพัก 3 ห้องในหอพักแห่งนี้ด้วยพบว่ามีเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี 3 คนค่ะกำลังอยู่กับสายลับหลังจากที่สายลับเนี่ยเขาล่อซื้อบริการเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทั้ง 3 คนมาจากร้านคาราโอเกะดังกล่าว นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองเปิดเผยว่าการเข้าตรวจค้นร้านเมื่อคืนนี้เกิดขึ้นหลังจากได้รับแจ้งข้อมูลจากทางมูลนิธิเอ็มมานูเอลและมูลนิธิเดสตินีเรสคิวว่าร้านนี้มีการลักลอบนำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาให้บริการค้าประเวณีจึงให้สายลับล่อซื้อค่ะและสุดท้ายสายลับก็ยืนยันกลับมานะคะว่าซื้อบริการสำเร็จแล้วผู้ให้บริการเป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีมีจำนวนทั้งหมด 3 คนมีการเสนอขายบริการทางเพศให้กับสายลับโดยมีพนักงานที่คอยดูแลร้านและพนักงานอีกคนหนึ่งคอยสนับสนุนคือหลังจากตกลงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยค่ะจะมีพนักงานที่พาสายลับกับพาเด็กที่ถูกหลอกให้ค้าประเวณีเนี่ยนะคะไปเปิดห้องพักภายในหอพักภายในซอยลาดปลาเค้า 75 ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับร้านคาราโอเกะเลย หลังจากนั้นค่ะสายลับก็ส่งสัญญาณให้ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าตรวจค้นจับกลุ่มค่ะ
การนำเด็กไปที่โรงแรมนะครับสามารถที่จะไปให้บริการทางเพศกับแขกได้นะครับแล้วก็เรากำลังขยายผลโรงแรมต่อว่าโรงแรมมีส่วนรู้เห็นไหมเพราะว่าเด็กไปเข้าโรงแรมแห่งนี้ประจำนะครับโดยเจ้าที่โรงแรมจะจด ชื่อเล่นกับเบอร์เด็กก็คือพูดจาคือรู้จักกันแน่นอนละนะฮะก็คือมีการ ให้เด็กมาที่นี่เท่านั้นนะครับที่โรงแรมนี้เท่านั้นเหมือนกับเขาดีลกันกับทางร้านนะครับทางสายลับลองถามดูว่าสามารถที่จะไปโรงแรมอื่นได้ไหมปรากฏว่าบอกว่าไม่ได้ต้องไปโรงแรมที่นี่
จับกุมกันได้แบบจะจะเห็นชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะในที่สุดเจ้าของร้านก็ยอมจำนนต่อหลักฐานค่ะหลังจากพบหลักฐานสำคัญคือธนบัตรจำนวนหนึ่งเป็นธนบัตรชุดที่สายลับเนี่ยใช้ในการจ่ายเงินเป็นค่าล่อซื้อบริการจากเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับเจ้าของร้าน2ข้อหาหนักๆเลยคือความผิดตามพรบค้ามนุษย์เป็นผู้เป็นธุระจัดหาหรือชักพาไปซึ่งเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีเพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีแม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตามกับอีกข้อหาหนึ่งคือการเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ทั้งนี้มีข้อมูลด้วยนะคะว่าเจ้าของร้านร้านนี้บังคับให้ลูกจ้างในร้านเป็นหนี้คิดดอกเบี้ย10%ต่อเดือน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราโหดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด อีกทั้งเด็กแต่ละคนที่ทำงานในร้านจะถูกหักค่าเครื่องดื่มกับค่าตัวสูงถึง80%ทำงานเท่าไหร่นี่ต้องหักหัวคิวให้เจ้าของร้านก่อนเลย80%ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เจ้าหน้าที่ยังดำเนินคดีกับเจ้าของหอพักในซอยลาดปลาเค้าที่ประกอบอาชีพธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนเยาวชนทั้ง 3 คนที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะนำเข้าสู่ขบวนการฟื้นฟูเยียวยา โดยจะเชิญสหวิชาชีพมาตรวจสอบข้อเท็จจริงตามขบวนการของกฎหมายต่อไปก็มีกฎหมายคุ้มครองว่าเป็นเหยื่อของการถูกลักลอบหลอกมาค้าประเวณีค่ะ